ตลาดน้อยชุมชนชาวจีนริมน้ำเจ้าพระยามีมาตั้งแต่ช่วงต้นรัตนโกสินทร์ซึ่งในยุคนี้ที่ใครหลายๆคนต่างรู้จักกันว่าเป็นแหล่งรวมของกินเจ้าเก่าเจ้าดังแต่ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่กล้วยอยากจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสวัฒนธรรมความเป็นตลาดน้อยมากขึ้นที่พิพิธตลาดน้อยสัปดาห์ที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับพิพิธตลาดน้อยไปแล้วที่ชั้นที่สามวันนี้เราจะมาลุยกันต่อที่ชั้นที่สองและชั้นที่หนึ่งค่ะ
และตอนนี้นะคะกล้วยก็ยังอยู่กับคุณแนนค่ะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพิพิธตลาดน้อยนั่นเองค่ะสวัสดีคุณแนนอีกหนึ่งรอบค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชั้นที่สองแล้วละค่ะชั้นที่สองเนี่ยเห็นได้ยินว่ามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่ชั้นนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ชั้นนี้นะคะจะรวบรวมเกี่ยวกับความหลากหลายทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะด้านเทศกาลแล้วก็อาหารในย่านนี้ด้วยค่ะ
คือพูดแล้วก็อยากรู้แล้วค่ะถ้างั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ มาเริ่มกันที่จุดนี้ค่ะอันนี้ก็คืออะไรเอ่ย
ค่ะในส่วนของจุดตรงนี้นะคะเป็นสถาปัตยกรรมในย่านชุมชนตลาดน้อยนะคะก็ในอดีตนะคะชุมชนตลาดน้อยไม่ได้มีแค่ชาวจีนนะคะในอดีตก็ได้มีทั้งชาวโปรตุเกสชาวฝรั่งเศสแล้วก็ชาวยวนด้วยนะคะเลยทำให้เกิดความหลากหลายทางด้านสถาปัตยกรรมก็จะมีทั้งศาลเจ้านะคะมีวัดไทยวัดคริสต์แล้วก็วัดยวนด้วยนั่นเองค่ะ
ชั้นที่สอง ชั้นนี้เป็นชั้นที่มีข้อมูลของตลาดน้อยเยอะมากๆค่ะ แบ่งออกเป็นสี่โซนหลักๆ หนึ่ง สถาปัตยกรรม ตลาดน้อยมีสถาปัตยกรรมอายุหลักร้อยปีกระจายอยู่ทั่วไป ทั้งคฤหาสน์ บ้านแบบจีน ศาลเจ้า วัดคริสต์ วัดยวน วัดไทย และตึกฝรั่ง เป็นผลงานที่เกิดจากศรัทธาในศาสนาและวัฒนธรรมของบรรพบุรุษผ่านกาลเวลามาปรากฏให้เราได้เห็นในปัจจุบัน
ขยับมาอีกนิดนึงค่ะเราก็จะมาเจอกับโซนนี้อันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของโซนตรงนี้นะคะก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเทศกาลแล้วก็อาหารในย่านชุมชนตลาดน้อยนะคะก็ในโซนตรงนี้ก็จะมีให้ได้ชมเกี่ยวกับข้อมูลของเทศกาลด้วยนะคะ
ในหนึ่งปีมีเทศกาลของชาวจีนหลายเทศกาลเลยค่ะ แต่สำหรับชาวตลาดน้อยเทศกาลสำคัญคือ เทศกาลไหว้พระจันทร์ จัดขึ้นช่วงเดือนกันยายน จะมีการทำขนมโก๋เพื่อไปไหว้ในช่วงวันไหว้พระจันทร์ เทศกาลถือศีลกินเจ จัดขึ้นช่วงเดือนตุลาคม ที่นี่จะจัดแบบยิ่งใหญ่ถือศีลกันประมาณ สิบ วัน จะมีการขายขนมตุ๊บตับหนึ่งครั้งต่อปีในตลาดน้อย แน่นอนว่าในทุกๆชุมชนเรื่องอาหารการกินถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะชี้ให้เห็นถึงวิถีชีวิตผู้คนในแหล่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นขาหมูเย็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกรมเจ้าท่า อิ้วก๋วย คล้ายๆกะหรี่ปั๊บแต่ไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นผักทอดที่ไม่เหมือนกะหรี่ปั๊บทั่วไปค่ะ
และจุดตรงนี้ล่ะคะ เราจะพูดถึงอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ในจุดตรงนี้นะคะทางด้านหลังของเรานะคะก็จะเป็นรูปของเศษเหล็กที่เขานำมาต่อเป็นเหมือนคนกำลังตีเหล็กซึ่งสื่อถึงอาชีพของคนในย่านนี้ก็คือในอดีตเขามีอาชีพตีเหล็กอยู่แล้วซึ่งดำรงมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ
ในทุกๆพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมประเพณีมักจะต้องมีบุคคลสำคัญอาศัยอยู่มาก่อน ซึ่งที่ตลาดน้อยก็มีบุคคลสำคัญที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระยาโชติกราชเศรษฐี เป็นชาวจีนแคะทำการค้าสำเภานำสินค้าจากเมืองไทยไปขายเมืองจีน เป็นผู้เริ่มจำหน่ายน้ำประปาแก่ชาวสำเพ็งตลาดน้อย และสร้างศาลเจ้าโรงเกือกที่ตลาดน้อย
เดินลงมาที่ชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของชั้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของอ่าร้านจำหน่ายเหรียญนะคะก็จะเป็นเหรียญที่เขาผลิตเนื่องในวาระสำคัญต่างๆนะคะมีทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบสะสมเหรียญนี้น่าจะชื่นชอบโซนนี้เป็นพิเศษ ใครที่อยากจะมาที่นี่แล้วแบบอยากติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆ สามารถติดตามได้ที่ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับการติดต่อขอข้อมูลนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook พิพิธตลาดน้อย
เพราะฉะนั้นใครที่อยากมานะคะก็แนะนำให้มาเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้จักกับย่านตลาดน้อยให้มากขึ้นนั่นเอง วันนี้ขอบคุณคุณแนนมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับกวนแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่วนวันนี้เราพักกันสักครู่นึงค่ะ